สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามตรงนี้ และกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้ และตรงนี้เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ของเฟรมฟางโฟมมี่
อ่านั่นแหละ
ร้อน อ่าร้อน
ยกขึ้นมาใกล้ๆปากโอเคประมาณนี้
ร้อน
ร้อนเหรอ
ร้อนมือ
ร้อนมือ
อืมอร่อย
อร่อยไหมคะ
อร่อย อืม
อร่อยใช่ไหม
อร่อย
วันนี้แม่นะคะรีบ ขับรถไปรับโฟมี่เลยร้อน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 เป่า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 
อร่อยมาก
อร่อยมากอันนี้มันเป็นเส้นอะไรคะเส้นหมี่นะคะทุกคน
อืม
โอ้โห
อืม อร่อย
อร่อยจริงไหมคะโอ้โหอร่อยมาก ไม่ตักค่ะเอาแบบเยอะๆเลยโอ้โหค่ะทุกคน เป่าด้วยค่ะ วันนี้มาดูโฟมี่จะกินอะไรนะคะทุกคน
ร้อนอ่ะ